สำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือด AB นะคะ กรุ๊ปนี้นะงานวิจัยพบว่าปัญหานะคะของคนกรุ๊ป AB ส่วนใหญ่ก็คือ 1 ค่ะ เรื่องของกรดในกระเพาะที่มีปริมาณน้อยค่ะทำให้ระบบการย่อยกลุ่มของโปรตีนนั้น และการดูดซึมไม่ค่อยจะดีค่ะ ถัดมานะคะ ปัญหาของคนกรุ๊ป AB ก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ พบว่าคนกรุ๊ป AB มักจะมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ต่ำค่ะ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พบได้มากก็คือปัญหาเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดและหัวใจค่ะ ในสูตรนี้นะคะจะมีสารสกัดตัวของ Pineapple หรือสารสกัดจากสับปะรดค่ะ ที่อุดมด้วยสารโบมีเลน ส่งเสริมการย่อยที่เป็นจุดอ่อนของคนกรุ๊ป AB ถัดมานะคะก็คือในเรื่องของระบบ immune ค่ะ ในสูตรตำรับนี้นะคะมีสารสกัดจากตัวของกระเทียม ซึ่งเป็นกระเทียมสายพันธุ์พิเศษจากประเทศเยอรมันค่ะ เป็นการบ่มเพาะในสภาวะพิเศษนะคะ เพื่อให้ได้สารสำคัญในปริมาณที่สูงที่ช่วยทั้งในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมระบบการไหลเวียนหรือโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และอีกหนึ่งสารสกัดที่โดดเด่นค่ะสำหรับนิลีน GAB ก็คือโอ๊ตค่ะ สารสกัดจากข้าวโอ๊ตตัวนี้นะคะ เป็นการสกัดแบบพิเศษที่ให้ได้สารสำคัญที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนค่ะ มีคุณสมบัติที่ช่วยทั้งในเรื่องของการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายสูงขึ้น แข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วยลดระดับไขมันตัวร้าย หรือคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีเมื่อรับประทานต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นนะคะสูตรตำรับนิลีน GAB เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่จะช่วยตอบโจทย์คนกรุ๊ป AB ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับถ่ายไม่ปกติ การย่อยอาหารในกลุ่มของโปรตีนที่ไม่ดีนะคะ ให้ดียิ่งขึ้น แก้ปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่ต่ำให้ดีขึ้นและก็สูงขึ้นค่ะ และก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงป้องกันการเกิดปัญหาเรื่องของปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันหรือว่าเบาหวานค่ะ ดังนั้นนะคะ เรียกได้ว่าคนกรุ๊ป AB เนี่ยสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพในเรื่องของทั้งระบบย่อยการดูดซึม แล้วก็สุขภาพภายในด้วยนิลิน GAB ได้เป็นอย่างดีค่ะ